สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปพบกับ 5 เหตุการณ์สึนามิที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก รู้หรือไม่ คลื่นยักษ์สึนามิที่สูงที่สุด มีความสูงมากกว่า 524 เมตร หรือสูงกว่าหอไอเฟลถึง 2 เท่า เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ปีคศ 1958 สาเหตุนั้นเกิดจากแผ่นดินไหวขนาด 7.7 แมกนิจูด ที่อ่าวลิทูยา 阿拉斯กา ประเทศสหรัฐอเมริกา สร้างความเสียหายให้กับอ่าวลิทูยาทั้งแถบ แรงดันมหาศาลของคลื่นยักษ์ไปไกลถึง 11 กิโลเมตรเลยทีเดียว ทำให้ต้นไม้นับล้านถูกกวาดล้างหักโค่นกระจุยกระจาย และยังทำให้หินบนภูเขาที่อยู่สูงถึง 914 เมตร ถล่มลงมาอีกด้วย โชคดีที่บริเวณอ่าวลิทูยาไม่มีผู้อาศัยอยู่ จึงไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิต อันดับที่ 5 ทะเลเอนชูนาดะ ประเทศญี่ปุ่น สาเหตุของการเกิดสึนามิในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวขนาด 8.3 แมกนิจูด ทำให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดความสูงถึง 17 เมตร พัดถล่มชายฝั่งคิอิ มิกาวะ ซุรุกุ และอีกหลายแห่ง ความรุนแรงของคลื่นยักษ์ทำให้น้ำทะเลท่วมเข้าไปในทะเลสาบฮามานะ ซึ่งแยกออกจากน้ำทะเลอย่างชัดเจน เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้บ้านเรือนถูกน้ำท่วมเสียหายจำนวนมาก และมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 31,000 คน อันดับที่ 4 การระเบิดของภูเขาไฟกรากาตัวในอินโดนีเซีย เหตุการณ์สึนามิในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม คศ 1883 จากการระเบิดของภูเขาไฟกรากาตัว แรงระเบิดของภูเขาไฟทำให้เกิดคลื่นยักษ์สูงถึง 37 เมตร พัดถล่มเกาะหลายแห่งที่อยู่รอบๆ ส่งผลทำให้ชายฝั่งของเมืองมุมไบ น้ำทะเลเกิดลดตัวอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นสัญญาณก่อนเกิดคลื่นสึนามิ มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้จำนวน 40,000 คน อันดับที่ 3 กรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกส เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 8.5 แมกนิจูด ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1755 ทำให้เกิดคลื่นยักษ์เข้าถล่มชายฝั่งของโปรตุเกสและสเปน โดยคลื่นยักษ์ลูกนี้มีความสูงถึง 30 เมตร แรงกระเพื่อมของคลื่นถูกส่งไปไกลถึงทะเลแคริบเบียน ซึ่งคลื่นได้ลดกำลังลงเหลือความสูงเพียง 1.5 เมตร จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ มีผู้เสียชีวิตในโปรตุเกส โมร็อกโก สเปน รวมกันถึง 60,000 คน อันดับที่ 2 ชายฝั่งแปซิฟิกโทโฮกุ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2011 เวลา 14:46 น.ได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9 แมกนิจูด ทำให้เกิดคลื่นสึนามิความสูงถึง 40 เมตร บางพื้นที่พบว่าคลื่นได้พัดลึกเข้าไปในแผ่นดินลึกถึง 14 กิโลเมตรเลยทีเดียว สึนามิได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานอาคารบ้านเรือนของญี่ปุ่นอย่างย่อยยับ มากกว่า 125,000 หลัง มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 20,000 คน บาดเจ็บอีกจำนวนมาก บ้านเรือนประมาณ 4,500,000 หลังคาเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ และอีก 1,500,000 คนไม่มีน้ำใช้ ประมาณความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ มีมูลค่าสูงถึง 309,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 10 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว การเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงนี้ ยังทำให้เกาะฮอนชูเลื่อนไปทางตะวันออกถึง 2.4 เมตร และแกนโลกถูกเคลื่อนไปเกือบ 10 เซนติเมตรเลยทีเดียว อันดับที่ 1 เกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย เหตุการณ์นี้เกิดจากแผ่นดินไหวขนาด 9.1 แมกนิจูด ในมหาสมุทรอินเดีย ใกล้ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย เกิดขึ้นเมื่อเวลา 7:58 น.ตามเวลาในไทย ของวันที่ 26 ธันวาคม 2547 เกิดการยุบตัวของเปลือกโลกใต้มหาสมุทรอินเดีย ทำให้เกิดคลื่นสึนามิสูงถึง 30 เมตร พัดท่วมทำลายบ้านเรือนตามแนวชายฝั่งโดยรอบของมหาสมุทรอินเดีย มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ใน 14 ประเทศ ประมาณกันว่ามีมากกว่า 230,000 คน ประเทศที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดคืออินโดนีเซีย รองลงมาคือบังกลาเทศ อินเดีย และไทยตามลำดับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ